บ่แม่น ข้าว 50 โล ไข่สองแตะ น้ำปลาสองขวด แล้วก็นมสองแพ็ค ขนมเนาะ โดย แสนซื้อมามื้อนี้ เป็นเงินของทางแม่เพชรเด้อ
แม่เพชร
แม่เพชร ขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นแน่ เพิ่นซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้นี่แหละ
ขอบบุญขอบคุณทั้งแม่เพชร มีไข่สองแตะ มีนมสองแพ็ค มีข้าว 50 โล น้ำปลาสองขวด
ขนมนำ
ขนมนำ
โดย
นม
โดย อวยพรให้เพิ่นดู
ขอบบุญขอบคุณแม่เพชร ให้อยู่ดีมีแฮง เฮ้อ สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพเข้มแข็ง
สุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวย ให้เงินคำกำแก้วไหลเข้ามา
โดย <laughs> เอา พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมามื้อนี้กะมาพร้อมสี่ล้อ แต่ว่าบ่แม่นสี่ล้ออันแบบเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สี่ล้อคนละแบบบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> แบบคันไผคันลาวเนาะ โธ่เนาะ ถือว่าบรรยากาศตัวนี้กะโดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ใส่แบบนี้เนาะ เมื่อก่อนน่ะกะนี่แหละบุกเบิกมาตั้งแต่เริ่มเฮ็ดแรกๆ กะแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ คือมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กะทางเฮาเนาะได้ซื้อข้าวสารพี่น้องเอ้ยเนาะ ข้าวสาร 50 กิโล แบ่งครึ่งกับบ่าวสาลีพี่น้องเอ้ยเนาะ คนละ 25 กิโล มันจั่งบ่หนักนะ แก่ช่อยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางผู้ใหญ่เนาะ ทางแม่เพชรพี่น้องเอ้ย ทางเฮากำลังสิเดินทางเข้าไปบ้านอ้ายสิงห์เนาะ อ้ายสิงห์ที่ว่าเพิ่นมีลูกน้อยตาบอดเด้พี่น้องเนาะ สองผัวเมียตาบอดเนาะ จะเดินทางไปหาเพิ่น สองผัวเมียตาบอดนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้เข้าไปหาเพิ่นโดนนานเติบแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมไปยาม ได้ก็ซื้อเครื่องข้าวของไปให้เพิ่นนำพี่น้องเอ้ยเนาะ มีน้ำปูน้ำปลาก็มีเนาะ ข้าวต้มขนมนมเนย ไปให้เพิ่นในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็บ่ไกลเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ได้ไกลจากกันบ้านบ่แสนปานใดดอกพี่น้องเอ้ย นี่แหละทางเข้าไปเนาะ บ้านศรีวิไลพี่น้องเอ้ย ชื่อเพิ่นเนาะ ชื่อบ้านน่ะนะเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ไกลพี่น้องเอ้ย เข้ามาฮอดนี่ปึ๊บก็เนาะ เฮาก็สิเอา ตอนนี้อยู่ทางเข้าไปพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันหยังอันนี้ แล้วก็ขี้เข็บอันนี้เนาะ โอ้ มาอีกเลย โธ่ พี่น้องเอ้ย โอ้ ขี้เข็บ ยาวขึ้นเหนือขึ้นเหนือไปเลย พี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ สบายดีเด้อเนาะ มากันสองคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวสาดี ทางบ่าวจิตบ่าวต้าเพิ่นก็จักไปทางใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็เรื่องสังกะสีเนาะ เฮือนน้องอาเบยพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังเมื่อวานนี้ทางบ่าวแสนก็ได้ไปเอาในกลุ่มรายการเนาะ รายการที่ว่าสังกะสีพี่น้องเอ้ย รายการแรกเนาะ รายการแรกน่ะมันจะแพงพี่น้องเอ้ยเนาะ มันจะแพงไปแน่ เพราะว่าสังกะสีมันเป็นสังกะสีของไทยเนาะ ราคารวมทั้งหมดทั้งมวลน่ะตกอยู่ 14 ล้าน 14 ล้านปลายพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้เฮาก็แจ้งบิลไปทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ เพิ่นก็ว่ามันยังอยากแพงอยู่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็ปรับราคาลงมาอีก เอาตัวคุณภาพมันลงมา ลดลงมาอีกนิดนึงหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจากตัวนั้นน่ะมันจะหนาเนาะ ตัวนั้นน่ะมันจะหนาสุดพี่น้องเอ้ย แต่วันนี้อันตัวนี้น่ะมันจะ 0.25 เนาะ ถือว่ารุ่นกลางว่าซั่นซะเนาะ รุ่นกลางพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าลดลงมาอีกแล้วเนาะ 7,390,000 นี่แหละ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย หั้นเด้ ทางผู้ใหญ่เพิ่นโทรมาได้ เดี๋ยวบ่าวแสนขออนุญาตรับสายก่อนคราวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ คุยเรื่องสังกะสีเฮือนของน้องอาเบยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปก่อน เราจะอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ เบิ่งทางนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเข้าไปบ้านบ่าวสิงห์พี่น้องเอ้ย เอาว่าทางโอเคกะบัดหน้ากะเข้ารถใหญ่เข้าไปได้คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ามันมีช่วงยากอะนะพี่น้องเอ้ย เอามันส่ำนี้ก็ไปได้อยู่ส่ำนี้ ก็บ่ไกลดอก อยู่เฮือนลาวก็ได้ อยู่ใกล้ๆ เพราะว่าเฮาก็ต้องได้เข้าไปให้ฮอดคือเก่าพี่น้องเนาะ เพิ่นแปลงใหม่แล้วบ่เนาะ เพิ่นสิแปลงใหม่แล้วเด้นี่พี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนเฮาก็บ่ได้ เพราะบ่ได้เข้ามาโดนเติบแล้วหั้นนะ บ่ได้เข้ามาโดนเติบเลย แต่โดนเติบแล้วบ่ได้เข้ามาหาเพิ่น มันจะคาอยู่หม้องนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> จังได๋คันว่ารถใหญ่ก็ว่าเด้ นี่จะคอดอยู่นี่แหละนี่เนาะ เพราะมันเป็นน้ำตวงๆอยู่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ เนาะ มันจะเป็นทางโค้งทางรถใหญ่มันจะคาอยู่หม้องนี้ แคมหัวอยู่ได้พี่น้อง เนาะ ทางมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง มาฮอดนี้ก็จะมีป่า รถไถเพิ่นเที่ยวอยู่พี่น้องเนาะรถไถเพิ่น โอ้แม่นี่เป็นโศกเลยพี่น้องเนาะ ดีแล้วบ่ได้เอารถใหญ่มา <laughs> เป็นโศกอยู่เด้นี่ อะไร มันจะมีจุดยากนำแน่นะพี่น้องเอ้ย ทางออกไป นี่มันก็บ่ไกลฮอดได้เด้พี่น้องเอ้ย แต่มันพอดียากเพราะกระเทินนะว่าได้ อันสิง่ายก็บ่ง่ายสิยากแฮงดีก็บ่ยาก อะไรมีโชคอีกพี่น้องเนาะ มีโชค รถจักรน่ะง่ายรถจักรน่ะ ไปจุดใดมุมใดแจใดก็ได้พี่น้องเอ้ยบ่ยากรถจักรน่ะ มันก็ให้ความสะดวกแบบนี้แหละเนาะรถจักรน่ะ มันก็ง่ายแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยง่ายนี่เด้เพื่อนเราก็อยู่นี่ บ่ไกล ขี่มาแป๊บเดียวก็ฮอดเลย เด้ อยู่บ่เนาะ โอ้ โอ้พุ่นน่ะ ฮึบ โอ้ เข้าห้องน้ำบ่พี่น้อง ฮอดแล้วเนาะ สวัสดีเด้อ
สบายดี
โดย ใช่อยู่กับไผนั่น
อยู่กับลูก
อยู่กับลูกบ่
โดย นอนแล้ว
ลูกนอน
แม่น
นี่ไงเพิ่นนอนเนาะ
โดย
อยู่กับลูกไอ้สิงห์ได้ค่ะ
ชิงเขามาเอาไปนวด
เขาหมอเพิ่นมาเอาไปนวด
โดย
ห่มก็ได้ <laughs> เพิ่นมาเอาไปนวดเนาะ ไปนวดอยู่ไสนั่น
อยู่บ้าน
นวดอยู่บ้าน พอได้เงินมาซื้อขนมให้ชูลูกกินเนาะ ตื่นเลยเฮ้ย ตัวใหญ่แล้วนี่เนาะสบายดี สบายดีเด้อ
ลูกวางเลยลูก
<laughs> เออ จื่อว่าอยู่บ่นี่เนาะ บ่ได้มาแต่ดนได้เป็นจังได๋ อยู่ดีมีแฮงคือเก่าอยู่บ่
แม่น
อยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะ
โดยอันนี้ให้จะไปน้ำพอให้กินนมจะกินนมอยู่
เอาให้อยากไปน้ำพ่อ
แม่น
อยากกินขนม
แม่นจะกินเป็นละดิ
โอ้เนาะบ่คือเก่าแล้วบัดนี้
โดย
พ่อก็ต้องหาเงินได้บัดนี้เนาะ
โดย
พ่อก็ต้องหาเงินหาคำแล้วบัดนี้มาซื้อขนมสู่ลูกกิน
โดย
ไปนวดไปซั่นเพิ่นให้เท่าใด
โอ้น้องเธอก็บ่ได้ มันมาไปหมอดเพลงก่อน
ฮะ
เอ้ยไปเปิดเพลงเอ้ยไปเปิดเพลงก่อน
มอดเพลง
โดย
ฟังวิทยุบ่
แม่
ฟังวิทยุเนาะ
โดย
ตื่นแล้วบัดนี้เนาะ
หยุดนะลูก <laughs> พักกันนี่
บางเทื่อก็นอนอยู่นอกอยู่บ่นี่นะ
บ่ได้นอนฝนตกก็นอนในว่ะมันร้อนแล้วนอนนอก
มันร้อนแล้วนอนนอกเนาะ
โดย
มันร้อน <laughs> หนาวก็นอนทางใน
โดย ฝนตกแล้วหัวเบิดเปียกเบิด เอาพยางขังพากันงมเอาพยางขัง
อยู่กับลูกเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยทางนี้เพิ่นลำไห้ลำนาแล้วล่ะบ่
แล้วแล้ว
แล้วแหละเนาะ
เพิ่นว่าพันเพิ่นว่าฮ้อนหูมิ่งๆอยู่มีคนมาหากันว่าเพิ่นว่าแม่นอีหลีปั๊บ
ฮะ
เพิ่นว่าฮ้อนหู
ฟัน
แม่นเพิ่นออกฮ้อนหูเพิ่นว่า มีคนเข้ามาอีหลีแม่นอีหลีมีความเพิ่น
ฮอดสิงอะบ่
แม่น เพิ่นว่าออกฮ้อนหูเด้ว่ามีเพิ่นมาหา
<laughs> มีคนสิมาหาบ่ดิ
แม่
โอ้คือแม่นแท้เนาะ
แม่น
บอกเลขเป็นอยู่บ่
มันบ่ถูก
บอกเลขบ่ถึกเนาะ
แม่น พันเห็นคนละพันได้
บัดคนสิมาหาน่ะรู้สึกได้โลดเนาะ
แม่นบ่ได้มานี่ปั๊บอีหลีแม่นอีหลีน้องเข้ามาหาอีหลี
<laughs> เบิ่งๆจะไปขนเครื่องขึ้นมาก่อนแป๊บนึงเด้อ
โดย โดย
อึ๊บ โกยๆๆๆอึ๊บพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไม่ใช่ลูกเออตื่นแหละ
ตื่นแล้ว
เด้นั่นก็มอก
มาเอาขึ้นมาย่อขึ้นมาเลยว่าซิติ
มา ลงมาบ่
เอาอยู่รถใหม่เฮาน่ะ
ลูกบ่ มา
หนัก
นี่บ่
ฮักกันได้บ่ฮักบ่
ไม่ใช่ช่องก็มาไม่ใช่ช่องก็ใช่ช่องก็ลูก ใช่ช่องก็ลูก
แล้วซ่อมไว้ จังฮู้จักว่าทนหรือบ่ทน เออเรื่องข่อยหวยพาซึกมาหลายเด้นี่
โดย
พาซึกมาหลายก็เคยชัวท้องเทื่อนึงไงเด้
แม่น
โอ้เคยเชียวท้องไงเด้นี่
ไม่ใช่ช่องให้มันลูกมา
เออขึ้นเลยขึ้นเทิง
เดี๋ยวเด้อเอาช่องใส่ช่องให้ลูกก่อน
สัวท้องอัน ลูกสูบติดเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะน้ำมันลิ้นเบิดไป 6-7 พันตอนน่ะบ้าโธ่เขียนเติบ
เครื่องใหม่บ่
พาเครื่องเลย พาเครื่องใหม่ อึ๊บ ดูด้วยขี้ตมนะ
น้องบอกเขาได้ลง พวกน้องบอกเขาได้ลง พวกน้องบอกเขาได้ลงว่ะ
บ่เป็นหยัง
เลย
อึ๊บ
ไม่ใช่ช่องลูก บ่าวมาเลย
นี่โธ่อึ๊บบ่เต็มเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นนี่ค่ะอูลูกหนูช่องให้ลูกก่อน
เออนุ่งชงบ่เออเอานุ่งให้เพิ่นก่อนก็ได้บ่เป็นหยัง
แม่น
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาขึ้นมา ทางเทิงแล้วเนาะข้าวสาร50กิโลแต่ว่าแบ่งครึ่ง
เลย
สอบละ25โลพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
มีไข่2แตะ มีขนมมีนมเนาะน้ำปลา2ขวด เลยเด้อ
โดย
มานั่งอยู่เบื้องนี้ก็ได้นี่นั่งเบื้องนี้ เออ พอดีจ้อเนาะ
โดย น้อย
หาทางลงนี่ห่วยแพงเด้เนาะ
โดย
สอบบ่เก่งใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้มาแต่โดน
โดย เวลาออกมันหูว่ามีคนมาหาก็แม่นอยู่มื้อนี้บ่ต้องไปไสว่ะ โดย
แล้วไปนวดเนาะ
โดย
ห่วยช่วงนี้มีแต่คน ปวดได้ยามแนว
โดยแต่เก่ามีแต่ว่าเราให้ย่างมาเนาะโดย
ลำไห้ลำนาเนาะ
แต่เก่ามีแต่ว่าเราให้ย่างเราเที่ยวมาเนาะนำเพิ่น
อ๋อบ่ลาวัดหัวยางบ่
โดย
เราก็เราขึ้นเหนือพุ่นช่วงนี้น่ะ
โดยเวลาว่าเพิ่นก็หาเอาก็มาแก่มือชื่น
เออ
มาเบิ่งแสงอาทิตย์แสงอาทิตย์บ่ได้
มันเป็นหยังน่ะ
มัน ตายล่ะ
เออ
เพิ่นเบิ่งว่ามันบ่ได้
มันไปเสื่อมบ่
แม่น
ไปมันเสื่อมมาจัก
โดย
เออ
เพิ่นเลยไปเลยงมไปหาช่างเบิ่ง
ใครอยู่ตื่นนอนมาก็บ่ให้เนาะ
แม่น บ่ให้เลย
ใหญ่แล้วเป็นสาวแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
ตั้งแต่น้อยๆพู้
จะมาแต่พุ่นแหละ
<coughs> ได้จักปีแล้วหะ
ปี ปีปลายปี6เดือน
บ่
ปี9เดือน
ปีเก้าเดือนบ่
แม่น
เออ
เดือน9ได้เดือน
<laughs> เออ
แค่กำลังสิเต็มปาก
เออ
กินข้าวแล้ว
ได้ยังกินข้าวมื้อนี้
กินข้าว เพิ่นบอกเขายังกระปูให้เพิ่นเจียวกระปู
อืม
เพิ่นบอกทางพุ่นแหละ
อืม
ยังกระปูให้เพิ่นหาบ่ได้ฮะ
อืม
ถึงยาเพิ่นดูลูกถึงยาบ่ดู
อืม
ไปสบายดีบ่เนาะลูก ไป ปากเป็นแล้วหาเพิ่นบ่ปาก
อืม
อันแม่เพาะแล้วกินข้าวแล้ว
อืม ซื้อข้าวมาให้เนาะ สอบหนึ่งนี่สอบหนึ่ง50โลนี่ได้จักเดือน ได้โดนเติบบ่
ดน แต่
เออ
ทาง ชื่อมาให้หันคุ้มเป็น6 เดือน7เดือน
อืม เออ
นี่ฮอด เดือน10เพิ่นบ่จักทั้งเบิด
ดีแล้วเนาะมันจังได้กินโดนเนาะ
โดย ประหยัด
เราก็หาเงินหาคำบ่ยากเนาะช่วงนี้
แม่น
เออ เออ อยู่ไปสิได้แต่ละมื้อเนาะ
แม่น
อ่า
ยากนิดหน่อยๆเด้
<laughs> โอ้ไปทางใดก็บ่คักแล้วแนวเราก็ บ่เห็นคักปานใดเนาะ
แม่น
พอดีพลางๆกับพี่น้องพอดีแบบว่า
โดย
ลูกเอาเต้าได้นะบ่แล้วกันเนาะ
แม่น
ถ้าว่าสิเห็นแจ้งคือเราทั่วไปนี่ก็บ่ ได้ไปหาหมอบ่ซะเคยไปหาหมอบ่ บ่ได้เคยไปกวดไปหยังบ่
ไปแล้วทั้ง จะใจชายจะว่างพาไปแล้วบ่บ่ได้
หอเสากึมบ่
แม่น
อ๋อเพิ่นเคยพาไปบ่
ชายจะกึม พาไปแล้วบ่ได้
โอ้
ชายกึมชายใจชาย
หมอเพิ่นว่าแนวใดเกาะ
วันละเอ้ยนั่นเป็นนั่น ใช้ แก้วบาทสายตาบาท นั่นแหละ
แก้วตาบาด
แม่น
แก้วตาบาดน่ะมันปัวบ่ได้บ่
แม่น
เราเปลี่ยนเลนส์ใหม่ก็บ่ได้บ่
ฮะ จักตัวนี้ฮะ
เออ บ่ฮู้ตัวนี้เนาะ
โดย
หากปกตินี่เราเห็นมันบ่
แม่น
เขาว่าเห็นก็ หรือว่าเราต้องมัน ใส่เลนส์ใหม่บ่เนาะ
แม่น
ก็คือตู้โจยซี้นะพี่น้องเอ้ย
เธอกึมพาไปเธอหนึ่งแล้ว
ตู้โจยก็แล้วตาบอดแล้วยังเปลี่ยนเลนส์ใหม่แล้วก็ยังเห็นเนาะ
อืมจักรู้จัง
ฮะ
จักตัวนี้ฮะ
อันนี้แบบว่าพาไปกวดเบิ่งซื่อๆนะเนาะ
โดยเพิ่นพาไปกวดเฉยๆ
อืม มันก็ใช้เงินหลายแหละ
แม่น
ใช้เงินหลายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยมันบ่มีตัวนี้แหละ
เออ ถ้า <laughs> เฮากวดเล็กน้อยก็ได้อยู่เนาะคันว่าเฮาไปเปลี่ยนเลนบ่นั่นนี่นี่โอ้
โดย
ข้างหนึ่งนี่7 ล้านพุ่นเด้
โดย
สองข้างก็14บาทนี่ วันนี้สองคนบาทนี่
แม่น
<laughs> สองคนผัวเมียบาทนี่ผัววันนี้ ว้าวโธ่มันก็เออ
แพงเกินแพงโพด ใช่ลูก เป็นหยังคืออัดหน้าตา
อันน่ะเหลื่อมตาบ่
เพิ่นย้านแต่มันจะเฮ็ดจั่งซี้ไอ้น้อง
เหลื่อมตาบ่
และเนี่ยพอมันจังไงว่าเทวดาเบิ่งช่อยเพิ่นว่า
จะว่าเหลื่อมตาจะว่าเริ่มเหลื่อมตาไปจัก ห่าน่ะ ปกติเพิ่นสิบ่เฮ็ดนะเนาะ
โดย มันต้องเฮ็ดจั่งซี้แน่เนาะ
ฮะ
มันต้องเฮ็ดอันนี้
บ่นะมันต้องเหลื่อมได้แบบนี้
แม่นเชียว
ฟ้าสิ บ่แล้วก็ สิพ่อแม่นั่นก็สิบ่เฮ็ดนำกัน
<laughs> บ่ มันได้หมดนะ ลูกนี่บ่เป็นหยังลูกนี่
เป็นหยังบ่
โดย
ให้ว่าอย่าว่าเพิ่นถึกแสงถึกหยังนี่ได้ว่าแพ้แสงซี้นะ ใหญ่มาสิได้ใส่แว่นตาแล้ว <laughs> ได้ใส่แว่นตาแล้วใหญ่มานี่ แพ้แสงแล้ว
แม่น ใช่ลูก
เอาจังซั่นเด้อเอ้ยเด้อ
ลม โดย
มื้อนี้ทางบ่แสนซื้อข้าวมา
เออบ่แสน
หืม
บ่แสน
บ่จื้อบ่
ไม่จื้อแล้วโดนแหละ
<laughs> มันเอารถใหญ่มาบ่ได้ก็เลยขี่รถจักรมามื้อนี้น่ะ
โดย
มันทางเข้ามันยังเด้อมื้อกิค่าขี้ตมหม้องนั้นแหละเห็นบ่หม้อง
โดยทั้งนั้นเห็นเปื้อนนั่นน่ะ
มันมีขี้ตมหน่อยหนึงอ่ะ
แม่น
บ่คือยามแล้งเนาะ
โดย
ยามแล้งเอาก็มาง่ายอยู่
แล้วเพิ่นน่ะ ยันพวกบ่แซงเข้ามาว่าเพิ่นจะจุดต่อให้มันบ่ไหม้ให้ดิเพิ่นงม
บ่ตอนนั้นบ่
โดย
ตอนนั้นแหละรถบ่แสนต่ำตอนนั้นน่ะจังว่ามันบั่มไปเลยน่ะ
มันบ่ลุก
บ่
ไฟมันบ่ติด
อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่แสนสิซูมให้เบิ่งเด้อ บ่แสนเคยเอารถใหญ่เข้ามาน่ะมัน
นี่ บัดนี้เข้ามาจอดที่นี่ได้นี่มันเพิ่นมันมักบ่เลย
อันนี้ ไปเอาไปกับรถตอดำๆมาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่
ตะกี้มันจะมีคอนอีกหนึ่งหั่นเนาะ
คอนเพิ่นเอาไง
มีคอนอีกหนึ่งแล้วออกแล้วบัดนี้น่ะ
ดีเพิ่นเอามาดังไฟดิ
เออ
ดังไฟตะล่าง
เออคอนอันนี้แหละที่ว่า <laughs> รถมาแสนตู้น่ะต่ำตอนนั้นน่ะ เออ
น้องมาจอดนี่ก็ได้มาสิครบลงพุ่นมาจอดนี่ก็ได้
บอกว่าเฮาสิว่าสิเลี้ยวอยู่แถวนี้อย่ามันไปเหยียบตอไม้อะนะ
โดย
อย่ามันไปเหยียบตอไม้อย่ายัน มันแทงตีนรถมันน่ะนะก็เลยไปเลี้ยวอยู่ให้หน้าพุ่นบัดนี้
โดย
เนี่ยตอตัวนั้นน่ะ แต่วันนี้นี่เด้ตอนี่ดิเพิ่นเอามาหลังไฟ <laughs> นี่ดิได้
เพิ่นงมมาดังไผจ้ะ
เออ
อุดยุง
ใช่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เด้
น้องเข้ามากับบ่แซงกับบ่แซน นี่
ให้เห็นอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ ต่อที่ว่าเพิ่นเอา <laughs> มาดังไฟอะนะ
เพิ่นดังไฟมันบ่ติด
นี่ เนาะ
ฝนตกตลอดมันบ่ไหม้
มันเป็นคอนได้แต่ก่อนนะ มันไปขวางอยู่หม้องริมทางหน่อยหนึงเด้ อันนี้ว่าแสน บ่เห็นมื้อนั้นน่ะ
แม่น
เพราะเราเคยเข้ามาเทื่อสองเทื่อโอ้หลายเทื่ออยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
หลายเทื่อแล้วนำบ่ถ้วน
ซื้อข้าวซื้อหยังมาให้เพิ่นแหละถ้ามาช่วงแล้งช่วงแล้งตอนนั้นเนาะ
โดย
มาก็มาบ่แม่นช่วงหน้าฝนนั่นนะ
แม่น
ถึงมาช่วงหน้าแล้งก็เอารถใหญ่เข้ามาได้อยู่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ไกลเด้จากบ้านก็ได้อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
เดี๋ยวนี้ หามันรถขี้ตมสิ มันล่ม
มาก็ค่ายขี้ตมอยู่หั่นแหละหม้องนองอะเด้
โดย <laughs>
<laughs>
ไม่ใช่ลูก
แต่ว่าสิให้ไปเอาบัด สิให้ไปลัดเอาบัดจักสิไปเอาได้ไรบัดผู้สิไปเอาก็ได้
โดย
บ่ อันลำพังเจ้าของก็ยังไปยากไงเนาะ
บ่มีหันเลาะบ่มีหันหยังแม่น
<laughs> ลำพังเจ้าของก็ยังไปยากนะสิไปอยู่เอาเครื่องเอาของอยู่เฮ้ยบ่ได้เด้ว่ะ
โดย
<laughs> ก็เลยเอา พากันขี่รถจักรมามื้อนี้เอามาให้เพิ่นส่งมอบให้เพิ่นแล้วแล้วก็
น้องก็มากับ
เฮาก็สิไปเวียก
น้องมาสองคนมื้อนี้
แม่สองคน
โดย
เอาเด้อเอ้ยเด้อ ข้าวสาร50กิโลแล้วก็ไข่2แตะ มาปลาไอ้บ่แม่น ข้าว50โลไข่2แตะน้ำปลา2ขวดแล้วก็นม2แพ็คขนมเนาะ
โดย
แสนซื้อมามื้อนี้ เป็นเงินของทาง แม่เพชรเด้อ
แม่เพชร
แม่เพชรขอบคุญทางแม่เพิ่นแน่ เพิ่นซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้นี่แหละ
ขอบบุญขอบคุณทั้งแม่เพชร มีไข่ ซองแตะมีนมซองแพ็คมีข้าว50โล น้ำปลาซองกวด
ขนมนำ
ขนมน้ำ
โดย
นม
โดย อวยพรให้เพิ่นดู <laughs>
ขอบบุญขอบคุณแม่เพชร ให้อยู่ดีมีแห้ง เฮ้ย สุขภาพแข็งแข็ง
สุขภาพเข้มแข็ง
สุขภาพแข็งแข็ง ให้ร่ำให้รวย ให้เงินคำกำแก้ว ไหลเข้ามา
โดย <laughs> เอาเนาะดีใจนำพี่น้องเนาะได้ข้าวได้น้ำไว้กิน
แม่ โดยกลุ่มได้นี่กลุ่มท่าน
ถือว่า ยามแลงเพิ่นจักบ่
เดือน 10หมดบ่หมดแล้วนำแล้วกลุ่ม
แล้วข้าวแล้วเนาะ
แล้วเข้าบ่
เฮ้ยแล้วเกือบแล้วข้าวไหม้พอดีเลย
โดย <laughs> เอ้ยแม่ประหยัดเด้
<laughs> เออ เออ
ยังหาบ่เป็นหาบ่ได้
เออ พี่น้องเนาะ
บางเทื่อก็บ่ได้บางเทื่อก็บ่แกะก็ได้หาไปหาคอเอาหั้นนะตอนนี้เราแพงเว้นหั้นนะ
อ๋อครับ
<laughs> มื้อนั้น
บางเทื่อมีอยู่ข้าวหาไปคอสิบ่
แม่นก็พอมาอยู่ก็ครึ่ง
แต่ว่ายันมันเบิดซิบ่
ยันเบิดซั่นอันนี้เราไปให้ว่าสิ เพิ่นเอิ้นพ่อแม่ไปหาบ่ได้ว่าสิ
<laughs> เนาะ
เพิ่นนั่นก็พากันงมไปขอวัดลักชามเลยพอดีพ่อบ่เล่า
เออ
ให้ย่างเพิ่นแก่มาส่ง
อืม
อย่างนี้เพิ่น
อ๋อซั่นเนาะ
โดยอย่างนี้วันศีลแล้วเพิ่นก็เอาในวัดนี้บัด เพิ่นเป็นให้เด้เข้าเข้าเข้าแม่เข้าเข้าอยู่
อืม เอาเพิ่นกินข้าวเนาะ
โดย
เพิ่นกินข้าวกินหยังได้ปกติแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
คดีแล้ว
อืม
บ่ได้เว้าเข้าเม็ดมือก็ได้
อ่า เพิ่นออกมาก็กินข้าวแล้วบ่
กินโลด
บ่ได้อันว่าตามกำหนดบ่
บ่
เออๆๆๆ <laughs> โดย
ไม่ใช่ลูก
ไปบัดนี้เด้อบ่แสนสิกลับก่อนเด้อ
โดย
โอเคโอเคอยู่ดีมีแรงเด้อเอาไม้มาให้บ่แสนอยู่ห่ะ เออ มาขอบใจขอบใจ อึ๊บ โอเคพี่น้องเนาะทางเฮาก็ได้ส่งมอบข้าวให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหาหม้องลงแล้วบัดนี้ เออหา <laughs> ทางลงโอ้ทางลงเพิ่นก็ ที่โท เนาะอึ๊บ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 ลงก่อนลงก่อนบัดนี้ อ่า เนาะต่อตัวนี้เด้อตามรถเออ บ่สิ่งแล้วเอามาหลังไผเฉยบัดนี้ <laughs> ข่อยเนี่ยตามมันต่อตามบ่ <laughs> ข่อย เออข่อยเนี่ยตามเอง <laughs> ไปใส่พี่น้องเอ้ยเนาะขอตัวไปก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกท่านทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ